สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เด็กท่อมาแล้ว โอ๊ย เธอฉันเพิ่งสังเกต หนีบดูสิ เด็กท่อมีรูปหัวใจที่อันนี้ด้วยอ่ะ ใกล้ๆกับปิกาจูน่ะ เห็นไหม เด็กท่อมีรูปหัวใจด้วย และเด็กท่อนั้นยังไงอ่ะ สีไม่นัดกันเลย มาคนทิศคนทางกัน และดูจมูกแบ็คแมนนี่ จมูกแบ็คท่อนี่ เธอดูจมูกนะ เธอเห็นอะไรไหม มันเยอยู่ นั่น เธอเห็นไหม แสดงว่าไม่ได้องศานี่หว่า คุณแม่ไว้จุ๊บจมูก คุณแม่ไว้จุ๊บจมูก ลูกบ่าวคุณแม่เธอเลยท่านนี้น่ารักนะเห็นดู เธอฉันกอดเด็กท่อมาตั้งแต่เรือนอยู่เต็มเนาะ เธอรู้ไหมว่างั้นฉันติดเรือนที่หน้าที่ไร ไอ้น้องทอนก็เป็นเรือนแห้งนะ สาวจูดตอนนี้มันเป็นเรือนกินเนื้อ พี่ปุ๋ยเป็นเรือนเปียก อุ้ยตายเธอ เรือนก็มีตั้งหลายยี่ห้อนะคะ ไม่ใช่ว่าแถมเรือนก็คือเรือนไม่ใช่ เรือนมีหลายแบบนะคะทุกคน ซึ่งฉันผู้รับแมวจรมาเต็มบ้านค่ะทุกคน ฉันรู้จักเรือนดีเลยค่ะ รู้จักจากเด็กท่อเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เรือนรับประทานค่ะ นี่ฉันยังนึกๆอยู่เลยนะเธอ ว่าถ้าฉันไม่เอาเด็กท่อมาสงสัยสู่คิดไปหลายรอบเลยนะเธอนะ นี่บ่ว่างฉันนี่เลี้ยงให้เต็มบ้าววันนี้เธอรู้ไหม ตอนแรกเอามาเป็นโรคใช่ไหม เป็นเรื้อน เป็นโรคขาดสารอาหาร <laughs> เป็นโรคพยาธิ พอส่วนนั้นให้เอาหูเน่า พอหูเน่า รักษาอยู่กี่เดือนนะเธอ ตอนเล็กๆ ที่ว่าใส่บังโคลนขาวๆ นั่นนะ มีคลิปกันนะ รักษาอยู่ ฉันว่าไม่พัดแต่ 3 เดือนนะตอนนั้นนะ ถึงทีนี้ขนเรื้อนได้เริ่มดีเริ่มไม่ ถึงเป็นได้หลาวว่าหลังจากนั้นสูญไป เขาเรียกอะไร ไฟในพุงกำลังลุกโชน เออ เขาจะไปหาเมีย ทุ่มคุณแม่ไปเถอะว่ากี่วันนะ ตายแล้วว่างั้นบ่าวโถหายไปตั้ง 6 วัน ฉันมันอีชัก อีชักว่า โอ๊ย ตายแล้ว ฉันทุ่มเทกับเด็กคนนี้ไปเท่าไรแล้ว เธอหายไปไหน <laughs> ไม่ใช่นะเธอ พอเลี้ยงถึงงานรักเห็นดูมันนั่นว่าชีวิตมันแบบเกิดมาใช้เวรใช้กรรม มันตามหากันไปปริ้นสติกเกอร์ที่ร้านเธอว่า ตามหาแมวหายอัน เจ้าของร้านเป็นทาสแมวค่ะ ปริ้นให้ฉันฟรี 10 หวาแผ่น คนนั้นนั่นที่ว่าโพสต์ตามหา เฮ้ แล้วเธอว่า ไข่ต้ม อะไร อะไรที่บอกเธอว่าตั้งตรงนั้นตรงนี้ <laughs> ฉันตั้งหมดจ้ะเธอ ลูกฉันสูญ ฉันเครียด กำลังว้าวุ่นไม่รู้ได้ ไม่รู้ปิกาจูได้ใช้งานบ้างไหมวันก่อน พอรอบมาหลังจากนั้นฉันก็พาทำหมันใช่ไหม ที่ว่าเขาขายแบบหูอักเสบชั้นในรุนแรงที่ว่าแข็งอยู่นั่นเธอ โอ้ย ครั้งนั้นเธอ ฉันหมดหลายตังค์เลย ค่ารักษาน่ะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ เพราะว่าหมอเหมือนที่บอกหมอตรงนั้นเขารักษาแบบเขาใจบุญนะนะ เขาคิดไม่แพง แต่ไปแพงกับอาหารเสริม อาหารบำรุง ถึงอะไรเลยอ่ะถึงไอ้นั้นเลยไอ้ซุปที่ว่ากินแล้วมีแรงเห็นไหมถึงไอ้คอลลาเจนที่ว่าบำรุงสัตว์มีกระดูกสันหลังจากญี่ปุ่นนั้น เต๋อบ่าวโทกินของฉันไปไม่รู้สักกี่ซองของพวกนั้น และในที่สุด เด็กท่อก็คือเด็กท่อ และในที่สุดเด็กท่อก็เป็นเด็กชายพุงแป้นแป้น เด็กชายพุงแป้นแป้น เด็กชายไขมันล้นอก บอกว่าคุณแม่ ดีอย่างหนึ่งเธอเด็กท่อของฉันนั้นเขาไม่ทำร้ายคุณแม่เลย เขาเป็นเด็กดีของคุณแม่ เป็นความภาคภูมิใจของคุณแม่